ผมไปต่อมาเย็นเมื่อวานครับ พาแกตเอิบไปต่อครับ ครั้งแรกที่เจอตัวเมียขันครับ ผมไปเปิดไก่ป่าขันตอบประมาณห้านาทีสิบห้านาทีเนี่ยครับ ขันเป็นชั่วโมงไม่ยอมเข้า มันก็เลยประมาณเกือบห้าโมงผมดูแล้วว่ามันจะเย็นเกิน ผมก็เลยเปิดเสียงตัวเมีย สักพักหนึ่งมีเสียงขันแอ๊ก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 ผมว่าโอ้ไก่น้อยเข้า สักพักหนึ่งมันบินมาเลยครับ บินมาแล้วเกาะบนข้างบนต้นไม้ของแกตเอิบอยู่ครับ ออดออดออดแล้วขันอ้าวเฮ้ยตัวเมีย ครั้งแรกครับที่ผมต่อเลยเจอตัวเมียไก่ป่าขันนะครับ ในคลิปเห็นตอนบินออกมาจากป่าเลยครับ แล้วก็ตอนบินลงนะครับโอ้ครั้งแรกที่เจอครับ <laughs> แกตเอิบครับนะครับเขาขึ้นนอนแล้วครับวนจนค่ำเลยครับ แกตเอิบค่ำแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาวางแต่เช้าดูครับนะครับอ๋อแกตเอิบเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ ลุ้นจนมืดเลยครับ ตะวันตกดินแล้วครับ ทั้งผู้ทั้งตัวเมียเข้ามาไม่ยอมตีครับไล่ตัวเมีย ผมเจอตัวเมียครั้งแรกต่อมาสามปี ตัวเมียไก่ป่า ขันครับ ผมเปิดเสียงตัวเมียล่อตัวผู้ที่ขันครับ ตัวเมียเป็นคนขัน ผมนึกว่าไก่หัดใหม่ขันครับ บินมาเกาะข้างบนนี่เลยครับ บินลงมากล้องน่าจะน่าจะเห็นอยู่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นแบตหมดครับกล้อง โอ้โหโอ้ยแกกระตะลูกไก่ป่าขึ้นนอนครับ ขันแล้วครับ พรุ่งนี้มาเอาใหม่ครับ เอาแก๊สเอิบมาครับ โอ้แหม่ตัวผู้ก็เอียงใส่ครับแหมเจอในรอบสามปีครับ เจอตัวเมียไก่ป่าขันครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองดูใหม่ครับ แก๊สเอิบโอ้ยลูกเอ้ยแหม่